皆さんこんにちは。สวัสดีค่ะทุกๆท่าน Hi everyone. 今日は大晦日です。2020年をアークの音を通して振り返ってみたいと思います。วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 63 แล้วนะคะ โยอยากจะทบทวนปี 63 เนี่ยผ่านเสียงของมูลนิธิหนอนหนังสือค่ะ So finally we are at the end of 2020. I would like to look back on what happened this year to Bookworm Foundation through some sounds. タイがロックダウンしている間は図書館で子どもたちの活動をすることができなかったので、スタッフがビデオを作って本の紹介をしたり、家でできる楽しい活動を紹介したりしました。次にお聞きいただくのはそのビデオの様子で、文ちゃんの声です。ช่วงล็อกดาวน์ในเมืองไทย เราทำกิจกรรมที่ห้องสมุดสำหรับเด็กๆไม่ได้ เราก็เลยทำวิดีโอสำหรับเด็กๆและผู้ปกครอง แนะนำหนังสือบ้าง แล้วก็แนะนำกิจกรรมง่ายๆที่ทำที่บ้านได้บ้าง อะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปนี้เป็นเสียงของน้องบุ๋มที่ห้องสมุดรังไหมนะคะ During the lockdown time in Thailand, we couldn't do any activity for the children at the library, so we decided to make some videos for the children and also the parents so that we can introduce some books as well as show them kind of fun activities that they can do at home. You will hear the sound of Nong Boom at the Lamai Library in the video.
ปาน้องสนุกสไตล์หนอนหนังสือ ตอนป้อบ้านแม่บ้านวัยละอ่อน สวัสดีหนอนหนังสือตีน่าฮัก ทั้งรุ่นเล็กทั้งรุ่นใหญ่กูคนเจ้า วันนี้มีหนังสือดีๆ และกิจกรรมม่วนๆมาแนะนำแหมละเจ้า จะมาจวนทำความสะอาดบ้าน ด้วยใจตัวจ่วยง่ายๆ จากของที่มีอยู่ในบ้านเฮา รับรองว่าจะทำให้บ้านสะอาดไร้สารเคมีตกค้าง แถมประหยัดสตางค์ตัวนะเจ้า
ロックダウン中から今までずっと続けているのは、ランマイ図書館の Facebook のファンページの上でやっているライブ朗読です。今からお聞きいただくのは、ニックちゃんとノックさんの朗読の様子です。ตั้งแต่ล็อกดาวน์ถึงตอนนี้เราได้อ่านหนังสือให้ฟังผ่านไลฟ์บน Facebook นะคะ บนเพจรังไหมเนี่ย ชื่อว่าอ่านให้ฟังนะคะ ต่อไปนี้เป็นเสียงของนุกนิก แล้วก็พี่นกที่ห้องสมุดรังไหมค่ะ Since lockdown till now, we have been doing live reading on our Facebook page of Rangmai Library. Next, you will hear the sound of Nuknik and Nok at Rangmai Library.
มาแตงฝันอยู่บ่อย ๆ ว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ เมื่ออายุ 5 ปี เขาฝันว่าตัวเองเป็นนักดับเพลิงผู้โด่งดังสวมหมวกสีเงิน เมื่ออายุ 7 ปี เขาฝันว่าตัวเองเป็นผู้เล่นศูนย์หน้าของสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่
เขามองเด็ก ๆ คุยกันเรื่องบทละครและการแสดงดนตรี ระหว่างที่สวมหมวกกับเสื้อแจ็กเก็ตร่วม10 นาทีอย่างขัดเขิน แอนยืนเด่นอยู่ท่ามกลางเพื่อน ๆ แววตาสดชื่นมีชีวิตชีวาเหมือนกันทุกคน แต่ทันใดนั้นแมทธิวกลับรู้สึกว่าเธอมีอะไรบางอย่างแตกต่างไปจากเพื่อนๆ
3月からずっと日本にいる私は、高校時代の友達の白井孝明くんの協力を得て、バイオリンと朗読のオンラインライブを何度か開催しました。その時の様子をお聞きください。ส่วนโยก็อยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่มีนาแล้วกลับเมืองไทยไม่ได้นะคะ โยก็เลยชวนเพื่อนสมัยเรียนนะคะทำคอนเสิร์ตออนไลน์ เพื่อนเล่นไวโอลินแล้วก็โยอ่านหนังสือค่ะ ต่อไปเป็นเสียงของบรรยากาศคอนเสิร์ตนะคะ I have been stuck in Japan since March, and I asked my friend from high school time to organize online concert of violin and reading. You can hear the sound of violin played by Takaaki, my friend. はい、ありがとう。よろしくお願いします。
お願いします。
ロックダウンが解除されて、10月にはランマイ図書館で遊びの図書館という企画がスタートしました。地元の高校生がボランティアになってくれて、読み聞かせをはじめとする楽しい活動を繰り広げています。この中では、体を動かしながら絵本の読み聞かせをしています。ในเดือนตุลาคมนะคะ ห้องสมุดรังไหมเริ่มทำกิจกรรมใหม่ชื่อว่าห้องสนุกรังไหมค่ะ นักเรียนที่โรงเรียนพร้าววิทยาคมมาช่วยทำงานเป็นอาสาสมัคร อ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง แล้วก็ทำกิจกรรมสนุกสนานที่ห้องสมุดด้วยค่ะ In October, we started a new project called ห้องสนุกรังไหม or Playful Library. Some students from the local high school came to help us do some fun reading and activities at the library once a month.
รอก่อนรอก่อน
今月は幼児教育センター太陽の家と笑顔の家で初めてのミニ運動会を開催しました。เดือนธันวานะคะ เราได้จัดกีฬาสีมินิที่บ้านพระอาทิตย์แล้วก็บ้านอมยิ้มบนดอยค่ะ สนุกมากๆเลย In December, we organized mini sports day at our early childhood literacy centers, Sunshine Kids and Little Smile Centers. 今年はアークにとって活動開始から10年目にあたります。でも今までで一番大変な1年でした。そんな中、私たちを支えてくださった皆さん、本当にありがとうございました。2021年は皆さんにとってもアークにとっても今年できなかったことがたくさんできる1年になりますように。
ไปกองลูก
ปีนี้เป็นปีที่10สำหรับพวกเราและปีที่ลำบากที่สุดสำหรับพวกเราค่ะ ยังไงโยขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนเรามาตลอดทั้งปีนะคะ โยหวังว่าปี 2564 เป็นปีที่ดีและสงบสุขสำหรับเราทุกคนค่ะ 2020 was our 10th year anniversary, but it <laughs> was the hardest year for all of us. Throughout this challenging year, thank you so much for your support in different different ways. I hope that 2021 will be a peaceful, joyful, and wonderful year full of great news for all of us. 良いお年をお迎えください。ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ We wish you a happy new year to you all.
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริงอยู่ ทุกผู้ ทุกนาง อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี
ความกลม เกลียวกันเป็นใจ เดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา มัคคี